ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาคุยลางร้ายแห่งความหายนะ ว่าให้เราสังเกตลูกหลานลูกศิษย์ ครูบาอาจารย์ท่านสังเกตนอนดึกดื่นตื่นนอนสายเบื่อหน่ายสวดมนต์ไหว้พระไม่เคารพบิดามารดาไม่เคารพครูอาจารย์ทำการบ้านทุจริตแต่งตัวเพื่อเครื่องแบบไม่เคารพหมาทำความเสียมือไม่ถือหนังสือมาเรียน เพียรนั่งแถวหลัง เพียรนั่งแถวหลัง ในห้องหนึ่งหนึ่งมีไม่เกิน8แถว บอกเทคนิคของครูเสมอ ครู เวลาจับฉลากเด็กเข้าห้องเรียนเนี่ยไปยืนหน้าห้อง และก็ไปยืนข้างๆตรงกลางห้องบอกนักเรียนตรงนี้เป็นกระดานนะตรงนี้เป็นข้างหลัง เลือกที่นั่งเอาเอง ก็จะเห็นนักเรียนสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งวิ่งไปข้างหน้าแย่งที่แถวหน้า อีกกลุ่มหนึ่งวิ่งไปแย่งข้างหลังรู้เลยฮะ ไอ้ที่นั่งแถวหน้าเนี่ยมันบัวพ้นน้ำชอบอยู่ใกล้พระอาทิตย์ ไอ้ที่นั่งแถวหลังเป็นบัวใต้น้ำนั่นก็เฉลี่ยกันไป ลักษณะความตั้งใจกับสติปัญญาคนมันบ่งบอกอยู่ การนั่งแถวหน้าเนี่ยได้เปรียบ ไอ้การนั่งแถวหลังเนี่ยแสดงว่าจริงๆแล้วก็มาโรงเรียนเนี่ย พระอาทิตย์มันจะส่งถึงก้นบ่อก้น บึงก้นคลองแล้วท่าน มันก็ส่งบนผิวน้ำดอกบัวดอกไหนมันโผล่รับน้ำก็เหมือนเด็กที่อยู่ต่อหน้าครู ชอบอยู่แถวหน้าอาตมาเห็นเสมอ สองแถวหน้าเนี่ย หลังจากวิเคราะห์มาแล้วเจริญทุกคน ได้ดีทุกคนไอ้แถวหลังได้ดิบขมขมคืนคืน เพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาก็สำรวจตัวเองได้ว่า เปลี่ยนพฤติกรรมสมัย นี่ ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อน นั่งแถวหลังแล้ว ยังตะบันส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนแถวหน้า จนไอ้คนนั่งแถวหน้ามันหันไปมองแล้วมันด่าอย่างนี้ ถ้าจะฆ่ากันตายก็คนตั้งใจเรียนก็มาเรียน ครูเตือนแล้วเถียง พอครูเตือนแล้วชอบเถียงครู คนที่เถียงครูมีใครได้ดีบ้าง ไม่มีใครได้ดีในโลกเลย เพราะอะไรหนึ่ง ถ้าเถียงในวิชาการเอามาสู้กับครูครูชอบ และถ้าชนะครูครูจะชื่นใจ เธอเก่งมาก แต่ถ้าครูเตือนเรื่องความประพฤติและชอบเถียง ครูแล้ว ครูนะไม่โกรธหรอก ไม่เกลียดหรอก เพราะเป็นครูก็ห้ามโกรธห้ามเกลียดแต่เขาไม่พูดด้วย ถ้าครูไม่พูดด้วยสายตาครูไม่แยแส จะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นการเถียงครู การเป็นการลบหลู่อย่างรุนแรง หายนะ